เออแต่คอรอมอเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ผมไม่บอกเอออย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
เราจะไม่ได้เห็น สองสอนี้เป็นรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
สอไหนอะ
สอสมศักดิ์กับสอสุริยะ
โอ้ยมี
เออ
รู้สึกจะมีคนไปถามเขาด้วยนะ
ว่าจะย้ายพรรคไหมเงี้ยเหรอ
เอ่อคล้ายๆอย่างนั้นนะคล้ายๆคลับคลาแต่แต่คงไม่ทันแล้วครับ
อืม อืม
แม้อยู่ดีพี่จะมาย้ายมาเป็นรัฐมนตรีอีกเหรอพอเหอะ กลับบ้านเถอะพี่ไปดูแลน้ำท่วมสุโขทัยดีกว่าตอนนี้กำลังท่วมอยู่เนี่ยนะครับ
เออ เออ
อ่ะ เดี๋ยวนะ
เรื่องอะไรเรื่องช่อไม่ต้องอ่านนะมั้ง นะ
ชอบไม่อ่านนะไร้สาระ
อ่าไม่อ่านช่อไร้สาระอ่าไปไปทะเลาะกันเองไป
คุยกันเองเรื่อง เอ็นบีที อืม
นะอ่านี่สมศักดิ์สมศักดิ์นี่สมศักดิ์หน่อยสมศักดิ์
สมศักดิ์ว่าไงครับ
แอดสิบเอ็ดเนี่ยนะ สมศักดิ์บอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ทักษิณจะไม่กลับนะ
เหรอ
อ่าเนี่ยเนี่ยวันนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับนักข่าวก็ไปถามแหละว่านักข่าวก็ไล่ถามราย รัฐมนตรีเลยว่า ทักษิณจะกลับหรือเปล่า
อืม
นะครับ ถ้าไม่กลับมาเนี่ย นะจะกระทบกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะครับไปฟังการวิเคราะห์คาดการณ์ของสมศักดิ์เทพสุทินครับ
ก็ผมผมมองดูแล้วเนี่ย ท่านทักษิณไม่ควรที่จะไม่กลับมานะผมผมมั่นใจว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ไม่กลับมาเพราะมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับการกลับเข้ามาเนี่ย ของท่าน อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะมีโทษอะไรผมมองไม่ออกนะ
มีมติแพทยสภา
โทษ
กรณีคุณหมอใช่ไหมที่รักษาเนี่ย
ก็ให้ถึงวันนั้นก่อนแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่แง่อยู่แล้วแหละสำหรับคุณสมศักดิ์กับคุณไม่ได้คุณไม่ได้ไปติดคุกคุณทักษิณด้วยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ไงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับทักษิณน่ะ
ครับ
เออไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่
อ่ะตามสบายพี่
ทักษิณฟังคงนึกบอกไอ้ห่านี่พูดอย่างนี้ได้ยังไง
เออเดี๋ยวพัดไล่ออกเลยมั่ง
นะ นักข่าวถามต่อถามเรื่องนี้ ถามคุณสมศักดิ์ว่า จะกลับมาหรือไม่หมายถึงกลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกหรือไม่นะครับนายสมศักดิ์บอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยคิดจะเป็นรัฐบาลอย่างเดียว
อืม คิดครับ คิดครับพี่
ผมเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยที่สุดแล้วแต่ยังโดนแซวว่าหายไปไหนอย่างวันประชุมครม.นัดพิเศษผมลาและไปคิกออฟอสม.เรื่องตรวจสุขภาพ
อ๋อ
นะวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการเสนอร่างพรบอสม.ทุกพรรคก็สนับสนุนก็เป็นเรื่องที่ดีเมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครมาตีผมหรอกเพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ย
อืม ครับ
ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีนะ ก็เริ่มมีการกดให้ผมต่ำลงไปในลักษณะนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรผมก็คิดแค่ทำเพื่อส่วนรวมเท่านั้นส่วนที่มีกระแสข่าวว่าจะย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยหรือข้ามขั้วการเมืองไป
อ๋อเลย อืม
นายสมศักดิ์บอกว่าใครไปบอกว่าผมจะย้ายพรรค
อืม
อดีตก็ไม่มีอายุขนาดนี้จะไปทำได้ยังไงก็อยู่ตรงนี้แหละ
อืม ดีครับ
แล้วเรื่องย้ายพรรคอะคุณไม่ต้องมาถามผมอีกแล้วมันมันเป็นไปไม่ได้ไม่มี
อืม อืม
มันเป็นการดูแคลนกันมากกว่าด้วยซ้ำไปนะเรื่องอย่างนี้เนี่ย
อืม ไม่ย้ายแต่จะ ไม่ไม่ย้ายแต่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 จะมีเอ่อตำแหน่งหรืออะไรไหมคะ
ไม่ไม่คือไม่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 คุณคุณอย่าคิดว่าคนเป็นฝ่ายค้านเขาจะเป็นตลอด
อืม
อย่างที่เป็นอยู่คุณอย่าคิดว่าเป็นรัฐบาลแล้วเป็นตลอด มันต้องเป็นค้านเป็นรัฐบาล
อืม
แต่ถ้าผมขยับตัวไปตรงไหน ในอดีตเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งในแต่ละครั้งการขยับตัวของผมก็ไม่กี่ครั้งหรอก
อืม ค่ะ
แต่ว่าผมเกี่ยวข้องกับพรรคอย่างพรรคมัชฌิมาพรรคที่ที่ ตั้งขึ้นมาเป็นเป็นช่วงที่ผมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองผมไม่ได้เป็นสมาชิกเลยนะผมผมเป็นสส ครั้งแรก นะ พรรคกิจสังคมพรรคไทยรักไทย
ค่ะ
แล้วก็มาพลังประชารัฐแล้วผมก็ ผมจะย้าย ย้ายสังกัดผมลาออกจากรัฐมนตรียุติธรรมตั้งก่อนตั้งหลายเดือนเห็นไหม
อืม
อืม
อืมเห็นเข้าใจรู้จักพี่มาตลอดแล้วครับ
ครับ อ่า
แต่พี่บอกว่าพี่ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลย แปลว่าอะไร
อ้าว ก็
จำได้ใช่ไหมคำพูดเนี้ย
ใช่เป็นรัฐมนตรีมาตั้งสิบหก
อืม
สิบเจ็ดสมัยเนี่ยนะเออนี่
อ่า นั่นแหละ
นี่ถ้าเป็นแบบเอ่อนักมวยเนี่ยได้แชมป์มาขนาดเนี้ยนะสมาคมมวยโลกเขาต้องแบบเขาเรียกอะไรบรรจุอยู่ใน
อืม
Hall of Fame แล้วนะ <laughs> หอเกียรติยศแล้วเนี่ยนะ
ตั้งแต่เล็กจนโตนะได้แชมป์ตลอดนะครับ
เออนะ สมศักดิ์แบบนี้นี่นี่นี่
ว่าไง
ผมคิดว่าผมมีมารยาทพอทางการเมืองนะผมจึงยืนอยู่ได้ทุกวันนี้ นะ
เออ
หากเราหักคนไปทั่วจะไม่มีคนคบ แต่วันนี้ทุกคนมาคบผมเพราะผมไม่หักใคร
ใช่ครับ เลย
ผมจะไปจะมาอย่างครั้งที่แล้วผมยังลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สามถึงสี่ เดือนดังนั้น สามถึงสี่ เดือนยังลาออกได้เลยทั้งที่เป็นอยู่ ตอนนี้คือเราไม่ได้เป็นแล้วเราถือว่าหมดวาระแล้วแล้วผมจะไปรออะไรอย่าไปคิดอะไรแค่ สามถึงสี่ เดือน
อืม
นะดังนั้นเนี่ยใช้ความคิดว่านักการเมืองคนนี้เป็นอย่างไรแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่คาดเดากันนั้นไม่ใช่นะคุณพิรพัฒน์
เนี่ยคุณผู้ชมก็บอกว่าไอ้ตัวนี้นกรู้
เออ เออ
ไอ้ตัวนี้นกรู้พูดแล้วพ้นตัวคือทวีสอดส่อง
เออ
คำพูดสมศักดิ์หัวหมอ
เออ
พูดถึงสมศักดิ์หัวหมอเนี่ยคุณผู้ชมครับ
อ่าก็เขาอยู่กระทรวงหมอเนี่ย
ไม่ใช่กำลังจะถามไงว่าคุณจำอะไรไม่ได้เลยว่าคุณไปทำอะไรกับแพทยสภา
<laughs> เออ เออ
จำได้ใช่ไหมไปทำอะไรไว้
จำได้สิวันนั้นนะคุณสมศักดิ์ทำให้รองเท้าแตะยี่ห้อหนึ่งดังมาทั่วประเทศเลยนะ
เออ ดังเลยเออนะครับแล้วก็สูตรราคาแพงด้วยนะอะไรต่อมีอะไรอ่ะนะครับ
เออ อืม อ่า
ก็แล้วแต่ท่านแล้วกันจะเรียนยังไงก็ตามสบายนะครับ